ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
ศูนย์บริการวิชาการด้านบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เผยเคล็ดลับสูตรสร้างรายได้รูปแบบใหม่ หลังหมดโควิด สิบเก้า ให้ประชาชนเข้าชมฟรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ระบินพ้นภัย คณบดีคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เปิดเผยว่า ศูนย์บริการวิชาการด้านบริหารธุรกิจของมทรอีสาน ในฐานะที่เป็นหน่วยงานด้านการขับเคลื่อนให้เกิดการมีงานทำในภาคของธุรกิจการค้า ได้ออกแนวคิดเพื่อช่วยเหลือกลุ่มคนที่กำลังประสบปัญหาจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้าโดยได้จัดทำโครงการ บี เอ One Point Lesson for โควิด สิบเก้า ซึ่งรวบรวมองค์ความรู้ด้านบริหารธุรกิจ และมีทีมวิทยากรซึ่งเป็นอาจารย์จากสาขาวิชาต่างๆ ในคณะบริหารธุรกิจมทรอีสาน จากทั้ง ห้า ด้านประกอบด้วย ด้านบัญชี ด้านการจัดการ ด้านการเงิน ด้านการตลาด และด้านสารสนเทศ มาร่วมกันนำเสนอและเผยแพร่เคล็ดลับความรู้ในการเริ่มต้นสร้างรายได้ ในรูปแบบของสื่อออนไลน์ ภายใต้แนวคิดอยากรู้เรื่องนี้แค่นี้ต้องทำอย่างไร เพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ที่กำลังประสบปัญหา หรือแม้แต่องค์กรหน่วยงานต่างๆ ที่ต้องการจะเรียนรู้และพัฒนาในรูปแบบใหม่ให้มีแรงผลักดันในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเองและองค์กรต่อไปโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ระบินกล่าวอีกว่าสำหรับโครงการ บี เอ One Point Lesson for โควิด สิบเก้า ทางศูนย์บริการวิชาการด้านบริหารธุรกิจจะคัดสรรองค์ความรู้ด้านบริหารธุรกิจทั้ง ห้า ด้านมาเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ในทุกสัปดาห์ เริ่มออกอากาศตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป โดยนำเสนอทั้งหมด สิบ ตอน ได้แก่การคิดต้นทุนสำหรับผู้ประกอบการมือใหม่การกรอกภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเพื่อยื่นภาษี Business Model Canvas สำหรับเริ่มต้นธุรกิจฉบับกระเป๋า เคล็ดลับง่ายๆที่ผู้ประกอบการควรรู้ ออมอย่างไรให้อยู่รอดในช่วงวิกฤต การลงทุนที่คุ้มค่าและสร้างมูลค่าเพิ่ม เทคนิคการไลฟ์สด Special Life by Specialist คอนเทนต์ดียอดขายปัง การใช้ Microsoft Excel ในการบริหารธุรกิจอย่างง่าย และการสร้างยอดขายแบบปังๆด้วยอินโฟกราฟิก ทั้งนี้สำหรับท่านที่สนใจเข้ารับชมเนื้อหาดังกล่าว สามารถเข้ารับชมได้ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านแอปพลิเคชัน YouTube หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม พิมพ์ที่ช่องค้นหาศูนย์บริการวิชาการด้านบริหารธุรกิจคณะบริหารธุรกิจ จิตสุภาประหาประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทรอีสานรายงาน
เสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยห่วงเสียส่วนแบ่งตลาดให้คู่แข่งหล่นเป็นอันดับสามของโลกรัฐบาลต้องจริงจังเพิ่มผลผลิตต่อไร่ นายชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเปิดเผยว่าส่วนแบ่งในการส่งออกตลาดข้าวไทยเวลานี้ปรับลดลงมากโดยไทยหล่นลงมาเป็นผู้ส่งออกอันดับสามของโลกรองจากอินเดียและเวียดนามจากปัจจัยทั้งในส่วนของผลผลิตต่อไร่ที่ประเทศไทยทำได้น้อยกว่าประเทศคู่แข่งอย่างเวียดนามโดยไทยทำได้เฉลี่ยไร่ละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัมในขณะที่เวียดนามทำได้เฉลี่ยไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมส่งผลทำให้ราคาส่งออกข้าวไทยสูงกว่าคู่แข่งตันละ สี่สิบถึงห้าสิบ เหรียญสหรัฐ ทางภาคเอกชนอยากให้รัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องของพันธุ์ข้าวในการผลิตที่จะทำให้ผลผลิตต่อไร่เพิ่มสูงขึ้นและตรงความต้องการของตลาดให้มากขึ้นโดยในช่วงครึ่งปีหลังจากสภาพอากาศที่เป็นใจอาจทำให้ผลผลิตเพิ่มสูงขึ้นส่งผลกับราคาข้าวของเกษตรกรได้รัฐบาลอาจต้องใช้วงเงินในการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรเพิ่มมากขึ้น รับฟังข่าวครั้งต่อไปในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี